โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอยู่กับตัวละครมือขวากำปั้นเหล็กคือเก่านะทุกคนเนาะอ่าก็คือตัวละครออดัสนั่นเองทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพาทุกคนมาเบิ่งอ่าคนที่ว่าแพ้แล้วบ่ยอมรับอะนะ ยอมรับได้ทุกคนก็คือลินแบบหาทางเอาชนะเบโนหนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวไปเบิ่งในเกมแล้วทุกคนเนาะว่ามันสิเป็นจังใดทุกคนว่าอ่าหาทางเอาชนะเบโนหนึ่งแนวใด ก็คือสำหรับกติกาก็คือหาคิวจบเนาะทุกคนเนาะไผที่ว่าได้หาคิวก่อนก็คืออ่าชนะไปเลยทุกคนเพราะว่าถ้าว่าสิลินทำจบนี่มันก็อาจจะโดนนานเกินไปนะก็เลยจัดกันแบบเท่ๆหาคิวจบอ่าสำหรับสไตล์ของเฮาก็คือจับแก้แค้นมาคือเก่านะทุกคนเนาะเราก็เอาพิกเกอร์มาก็ตามถนัดไผมันทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันในเกมเลยเราก็ว่าอ่าให้ลงคลิปทุกคนส่วนต้นเกมเฮาก็ ขอเก็บสแต็กฟังเอาไปก่อนทุกคนอดใจรอไว้ทุกคนสำหรับผู้นี้โหดแน่นอนทุกคนสู้กันอย่างดุเดือดสูสีแน่นอนทุกคนเนาะอ่าถือว่าบ่แม่นมาตบไก่ตบบอทแน่นอนทุกคนเนาะคนนี้ก็ตึงทุกคนโอเคทุกคนใครที่เข้ามาแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube นะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนตอนนี้ก็ผู้ติดตาม สองหมื่น แล้ว เอามาจังหวะนี้แล้วก็เปิดอันตีบินมาใส่กันนะทุกคนเนาะโอ้โหแล้วก็ถูกเฮาสองบาทเฮาก็แล่นออกไปย้อนว่าบ้านหน้าเมิดนะก็เลยแล่นออกทุกคนหลังจากนั้นมาหน้าก็หมดว่าสิเข้าไปทุบสุดท้ายก็อู้บ่ได้ทุกคนจำเป็นต้องถอยก่อนทุกคนเนาะเอาใจเย็นๆก่อนใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ทุกคนเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปม่วนๆคลิปมันๆที่ว่าอ่าทางเฮาจะอัพลงให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็ใครที่เบิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจให้เมนูนึงเด้ออ่าถือว่า support ให้กันและกันทุกคน เอาถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ว่าค่อนข้างที่ว่าจะตึงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราก็ตึงพอสมควรเลยหลังจากนั้นเราก็ไปยืนสู้กันจักหน่อยเอาใส่กัน สองสาม บาทจังหวะนี้โอ้โหขนาดเฮามีฟิกเกอร์นี่สวยงามเลยทุกคนจังหวะนี้ทุกคนแต่ว่าเฮาบ่มีนะทุกคนนะจำเป็นแล่นเข้าไปรอเฮาอยู่ใน <laughs> จำเป็นแล่นเข้าไปรอเราอยู่ในหันสุดท้ายก็บ่มีหยังเหี้ยหยังเลยหลังจากนั้นเราก็บ่ได้กลับบ้านเออทุยบ่แม่นทุกคนหยอกๆหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านไปทุกคนเนาะเฮาก็มาเคลียร์คลิปเล่นบนทุกคนเก็บสแต็กขั้นต่อทุกคนอดใจรอไว้จังหวะใดที่เรามาเอามาจังหวะนี้เฮาก็เปิดอันตีเข้าไปเนาะทุกคนเอามาหน้าก็หมดเราก็แล่นเข้าในป้อมเออเฮามาเอาคลิปซื่อๆดอกนะ <laughs> ด็อกเตอร์หลังจากนั้นเฮาก็ฟาร์มเก็บสแต็กกันต่อทุกคนเพราะว่ามาหน้านี่ก็คานจะว่าเปลืองในจักหน่อยทุกคนเดียวมาเอาบัฟก่อนทุกคนโอ้ยมาหน้านี่แม่งเปลืองว่าบ่ได้ออกเพิ่มมาหน้านะตัวที่ว่าอ่าเพิ่มมาหน้าก็คือนี่ทุกคนเก็บขาดสายฟ้าก็เพิ่มเหมือนกันแต่ว่ามัน เพิ่มค่อนข้างที่ว่าบ่แห้งนะทุกคนเนาะ อ่าหลังจากนั้นก็มาเอาบัฟม่วงนี่ทุกคนเนาะเพราะว่าบัฟตัวนี้มันจะอ่าบ่เปลืองมาหน้าทุกคนสวยในการแบบตัวละครที่ว่า อ่าใส่มานาหลายๆนี่เอา buff ตัวนี้ไปเลยเป็นลิงบอหรือว่าเป็นแฟนนี่อีหยังนี่จัด buff ตัวนี้ไปนี่บ่มีเมิดแน่นอนสำหรับมานาเอามาจังหวะนี้เลเวลเจ็ดสำคัญนะทุกคนเนาะเอากำกับปั่นออกไปใส่กันแลนออกแลนเขาโยจังหวะนี้ใส่กันผู้ละบาททุกคนสังเกตบ่ว่าเรากับทุบเฮาแห้งกว่าทุกคนเอาเฮาก็ไปใส่มัดที่สองทุกคนโอ้โหมัดที่สามจังหวะนี้บ่มี flicker คือเก่าทุกคนโอ้น่าเสียดายไปเนาะทุกคนนะครับมี flicker เฮาก็ได้ได้คิวไปแหละทุกคนเอามาตอนนี้บ่เป็นหยังทุกคนเปิดแก้แค้นเขาไปใส่แล้วโอ้โหเราก็ flicker นี้เซยทุกคนโอ้ยบ่ได้คิวซ้ำคิดว่าจะได้คิวแรกของเฮาแหละทุกคนอ่าหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านเดี๋ยวเรียนไปรอแล้วจักหน่อย <laughs> เอาเฮาก็ฟาร์มต่อนะทุกคนเนาะเพราะว่าเกมนี้เฮาก็ได้เปรียบช่วงต้นๆเกมนี้นะเพราะว่าเฮาก็ฟาร์มไว้หลังจากนั้นเราก็บินมาเฮาก็ยืนรอเลยเลือดเฮาก็บ่เต็มทุกคนเอาจัดนำเราก่อนจักมัดหนึ่งสองมัดถ้าเราสิเอามาจังหวะนี้ทุบรอเลยไปบาทหนึ่งมัดที่สองจะได้โอ้โหถือกอเราขึ้นมาจังหวะนี้ หลอดบ่เฮาสิหลอดบ่จังหวะนี้โอ้โหจำเป็นต้องถอยก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเลือดเฮาบ่เต็มอะนะตะกี้นี่ถ้าเลือดเฮาเต็มเฮาก็จัดกันเลยแหละแต่ว่าเสียเปรียบบนเลือดทุกคนแต่ว่าสู้กันค่อยอ่าค่อนข้างที่ว่าสูสีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าการเก็บ stack การฟาร์มนี่มันก็บ่ได้ขาดทุกคนถือว่าสูสีกันมาอ่าสำหรับอันแรกของเราก็คือออกดาบเจ็ดมหาสมุทรเนาะเอามาจังหวะนี้ทุกคนเปิด ulti เข้าไปโอ้โหบ่กล้าทุกคนเพราะว่าเราแลนเขาได้ป้อมแล้วทุกคนเนาะเดียวตายเพราะว่าอ่าเหลือทั้งยังน้อยเดียวจังหวะนี้ flicker แล้วก็ยังเฮาก็ฮู้แล้วว่าอ่าเรามี flicker ตอนนี้เฮารักษาระยะห่างอยู่จังหวะนี้เฮาก็ประมาทเกินไปทุกคนมาจังหวะนี้เฮาก็หาทางที่จริงแล้วเราไปดักป่าทุกคนเฮาก็ฮู้แล้วจะได้เราอยู่หันแต่ว่าเฮาก็ออกไปอ่าถือว่าอ่อนๆให้เรานะจังหวะจะได้เราแลนออกมาถูกไปมัดหนึ่งเรียบร้อยทุกคนเพราะว่าเราออกดาบเจ็ดมหาสมุทรแล้วแม่งโคตรแห้งทุกคนสำหรับออดัสเอาบอกไปยังทุกคนเฮาก็เก็บ stack กันต่อทุกคนอ่าเดี๋ยวให้เราดีใจไปก่อนเดี๋ยวคอยมาจัดกันตามหลังทุกคน มาจังหวะนี้เปิด ulti บินเข้าไปเลยเราสิเอาบอจังหวะนี้ บอเอาทุกคนเอ้ย เราก็แรงคันนี้ป้อมเนาะทุกคนเนาะถือว่าเขาก็ทุบไปบาทหนึ่งแล้วก็ทุบเฮาแม่งโคตรบ้านทุกคนเอามาจังหวะนี้เรา flicker นี้ โอ้พอได้ทุกคนจังหวะนี้เอายืนรอเข้าไปก็รอกันมาจังหวะนี้เอาบอเฮ้ยฮุคี <laughs> มันก็บอกล้าจังหวะนี้มา มันเปิด skill สองมาเลยใส่กระตูมไปบาทหนึ่งจังหวะนี้จะได้อีกมัดเดียวเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเราก็เสียหลักหรือว่าอดบ่ไหวหรือแนวใดประมาทเท่าบ่หรือแนวใดก็บ่ฮู้นำเราทุกคนอ่าถ้าว่ากลับบ้านเรานะสิบ่ตายแบบนี้อ่าก็ดีคือกันทุกคนเราสิได้อ่ากลับบ้านแบบบ่ได้ว่า <laughs> สิได้เกิดใหม่ไปเลยนะด็อกเตอร์อ้าวหลังจากนั้นก็มาเอาคลิปเลนบนทุกคนเล่ากับมาเลยจังหวะนี้แล้วกำกับปันรอเลยมาเอากันบอจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้จะได้โอ้โหเราทุบเฮาแบบบ้านเจี๊ยบเลยมาที่สองของเราโอ้โหจังหวะนี้เราเปิด ulti มาเลยแก้แค้นเฮาก็มาพอดีเลยเรียบร้อยทุกคนแต่ว่าที่จริงแล้วแก้แค้นเฮาก็บ่ได้ซอยหยังเลยตะกี้นี่เปิดล่อซื่อๆกับปันเฮาทุบไปบาทเดียวแล้วก็แตกแล้วนะทุกคนเนาะถือว่าตายกลางอากาศทุกคนเนาะเสียดายแก้แค้นเฮาละละทุกคนคันเฮาบ่เปิดแก้แค้นตะกี้นี่เฮาก็ทุบไปมัดเดียวแล้วอ้าวตอนนี้ดาบเจนมหาสมุทรก็ออกมาแล้วทุกคนอ่าถือว่าเฮาก็ได้สองคิวไปเนาะทุกคนเนาะเราก็ได้คิวหนึ่งไปแล้วมาจังหวะนี้เอาบ่ โอ้โห สุคนสูบกาแล่นออกแล่นเข้าจังหวะนี้โอ้โหเราทุบเฮาแบบสองมัดโอ้โหเครื่องเลยเฮาทุบเรามัดหนึ่งกับเครื่องคือกันทุกคนเอามาจังหวะนี้เปิดอันตีเขาไปเลยตูมไปเรียบร้อยทุกคนถือว่าเก็บไปสามคิวทุกคนเนาะตายคาบะเนาะแม่งเกินด็อกเตอร์ <laughs> อ่าเดี๋ยวลงมาอ่าเอาคลิปเล่นรวมก็โอ้ตะกี้ลงไปเอาคลิปเล่นกลุ่มทุกคนแต่ว่าก็ตัดออกทุกคนอ่าถือว่าเก็บสแต็กกันต่อมาจังหวะนี้เปิดอันตีเข้าไปเลยทุกคนตูมไปบาทหนึ่งมัดที่สองเรียบร้อยทุกคนโอ้โหมัดแรกไม่เป็นไรมัดต่อไปตายแน่นอน <laughs> แม่งเกินนะครับด็อกเตอร์โอ้โหชายคนนี้เขาคือกำปั้นเหล็ก ใครจะงัดก็จัดไป <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้ไปสี่คิวเนาะเนาะอีกคิวเดียวเขาก็อ่าจบแล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือกติกาก็คือหาคิวตามแต่เว้ากันอยู่ในแชททุกคนเราก็ว่าโอเคว่าซั่นจัดกันไปเลยหลังจากนั้นก็มายืนรอเราอยู่ดีถ้าเราเกิดมาจังหวะจะได้อ่ายืนรอแอคอยู่นี่เลยเราออกมาแล้วจังหวะนี้อุ้ยใส่ก็บอกโอ้โหเราก็วาร์ปโซ่อยู่ในบ้านนี่ทุกคนอ้าวจังหวะนี้โอ้โหอดโปไว้ทุกคนว่าสิแลนก็ไปใส่แล้วอยู่ในป้อมเลยแต่ว่ากับบ่ได้ทุกคนอ้าวแลนเข้าไปจังหวะนี้เราก็แลนหนีเฉยเลยคันเฮาได้ทุบแล้วบาทนึงนี่บอกเลยว่าครึ่งแน่นอนแต่ว่าเราบ่กล้าทุกคนก็อ่าเราเป็นเกมที่ว่าเสียเปรียบนะทุกคนเนาะก็เข้าใจแหละเราบ่ออกมาเอามาจังหวะนี้ใส่ไปบาทนึงทุกคนโอ้โหหวานเจี๊ยบจังหวะนี้เปิดอันตีเข้าไปเลยเนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้เราสิรอดบ่ทุกคนคิดว่าเรารอดบ่จังหวะนี้เราฟิกเกอร์เข้าในฐานเลยเรียบร้อยทุกคนแต่เราก็บ่ได้คิวทุกคนเฮาตายโง่ <laughs> เราฟิกเกอร์เขาในฐานมีแต่ว่าเฮาก็เลือดหวานเจี๊ยบลงเลยทุกคนโอ้ยโอ้เธอหวานเจี๊ยบมานะ <laughs> เอาบ่เป็นหยังทุกคนมาจังหวะนี้เปิดอันตีบินเข้าไปเลยจังหวะนี้เราเปิดสกิลสองรอเลยตูมไปบาทนึงจังหวะนี้เราบ่มีฟิกเกอร์หรือแนวได้เรียบร้อยทุกคนยัดเข้าไปมัดที่สองโอ้โหกระบาดนี้ครับเกินไปนะงำเนาะทุกคนเนาะเอาถือว่าเฮาก็เก็บไปเกมแรกทุกคนแต่ว่าเราก็บ่ยอมแพ้ทุกคนเพราะว่ากติกาก็บอกไปแล้วว่าหาคิวให้ยอมแต่เราก็บ่ทันยอมนะคนนะจัดไปอีกคิวนึงบ่หรือจังใดจังหวะนี้เฮาก็ยืนอยู่เราก็โอ้โหกะกะเขากลัวนะทุกคนเนาะเฮาก็ยืนมากดอยู่นี่เราก็บุกกล่าวมาเลยใส่ไปมัดนึงโอ้โหทุกคนแม่งเกินนะครับโอ้เฮาทุบไปมัดนึงแล้วทุบเฮามัดนึงแบบเกือบหมดเลยจังหวะนี้เราแลนมาเลยเฮ้ยเฮาก็ออกไปก่อนรักษาระยะห่างบ่เราฟิกเกอร์มาใส่จังหวะนี้ได้เอาบ่โอ้โหจังหวะนี้นำไปเนาะทุกคนเราก็ลงไปเอาคลิปก่อนหลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาเราบ่ได้เข้าฐานซ้ำทุกคนบ่ได้เติมเลือดมาจังหวะนี้ใส่กันโอ้โหเราฟิกเกอร์นี้อีกจังหวะนี้กันตีมาพอดีเลยจังหวะนี้เราบ่รอดแน่นอนทุกคนเนาะคิวที่หกของเฮาที่เราบ่ยอมแพ้ <laughs> เรียบร้อยทุกคนโอ้โหเกินไปหัวหน้าหลังจากนั้นก็จบไปเนาะทุกคนก็คือเฮาก็ได้หกคิวที่จริงแล้วกติกาก็คือหาคิวจบแต่ว่าเราก็อ่าบ่ทันยอมทุกคนเนาะจัดอีกเกมที่สองแล้วว่าอ่าฟิกเกอร์ต่อฟิกเกอร์เอาก็จัดไปนะทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าใส่ฟิกเกอร์เพื่อจะบ่เป็นการกินเปรียบหลายคนว่ากินเปรียบอิหยังโอ้โหที่จริงแล้วมันก็ความสามารถของมันมันก็แตกต่างกันเอ่อความสามารถช่วงต้นเกมหรือช่วงไล่ขาช่วงนี้ก็คือที่เห็นแหละอยู่ในหันเกมที่แล้วนี่ก็มีช็อตที่ว่าเรานี้มันก็ถือว่าเอาตัวรอดได้สบายเลยแต่ก็บ่เป็นหยังอ่าถือว่าคลิปนี้ก็ มาจัดให้เกมที่สองก็เป็นเกมที่ว่าใส่ฟิกเกอร์ทั้งสองฝ่ายเลยนะทุกคนเนาะเกมนี้โอเคเดี๋ยวจัดกันในเกมเลยทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ถือว่าเกมนี้ยาวไปเลยทุกคน อ่าเดี๋ยวมาจัดกันเกมที่สองขอเก็บ stack กันก่อนทุกคนสำหรับออดัสนี่ อ่าถือว่าเก็บไปก่อนแต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าเป็นบอทได้ทุกคนเนาะเราก็แม่งพัฒนาขึ้นทุกคนสำหรับซีมือ <laughs> แต่ก่อนเราก็เคยหนึ่งๆแหละเราบ่เคยเข้าตีเท่าเลยเอามาจังหวะนี้เลเวลสี่เราก็มาใส่เลยทุกคนเนาะสังเกตว่าเราเลเวลสามเราทุบเฮาแบบแม่งโคตรแห้งทุกคนเออเฮาเลเวลสี่เฮาทุบเรายังบ่แห้งทุกคนแต่ว่าอ่าเราเก็บ stack ไวกว่าเฮานะก็สิประมาณนั้นเนาะสังเกตเมื่อวานนี้เฮาทุบทุกคนเลเวลนี่เฮาใหญ่กว่าแต่ว่าเฮาทุบเรานี่บ่ลงทุกคนแต่ว่าเราทุบเฮานี่เออจักบอกจะได้จักเฮาทุบเราจักเราทุบเฮา <laughs> เอาบ่เป็นหยังทุกคนอย่ามันทุกคนเนาะถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ตลกไป โอ้สังเกตเบิ่งว่าเราทุบเฮาตะกี้นี่แบบหวานเจี๊ยบเลยเฮาทุบเราแบบบ่ลงเลยทุกคนมันอยากกลับไปโง่มาแน่เอามาจังหวะนี้เราเปิด ulti มาแล้วแล้วก็น่าจะมั่นใจหรือแนวใดทุกคนจังหวะนี้เฮาก็ยืนรอเลยทุบกลางอากาศเลยจังหวะนี้ได้เอาอีกบ่จังหวะนี้ทุบไปมัดนึงโอ้โหฟิกเกอร์จังหวะนี้ยังยังเฉยเดี๋ยวฟิกเกอร์ทุบกับบ้านนี้เลยจังหวะนี้ได้โอ้โหรอคลิปมันมาก่อนทุกคนว่าสิเขาไปเอาคลิปเฮาบ่ทันเขานะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิตายป้อมนะ <laughs> อดใจรอจังหวะนี้โอ้โหเราสิกลับบ้านทุกคนแต่ว่าเราก็บ่กลับทุกคนจังหวะนี้จะได้เราสิออกไปเอาคลิปเฮาหรือบ่จังหวะนี้กด skill สองเข้าไปเลยฟิกเกอร์เข้ามาจังหวะนี้ก็บ้านนี้บ่โอ้โหเรียบร้อยทุกคนเนาะ <laughs> กดฟิกเกอร์มาปุ๊บแล้วก็มีฟิกเกอร์แล้วก็กดไปข้างนั้นทุกคนถือว่าอ่าเป็นเส้นขนานที่ว่าบ่มีวันจอดติดก็ได้มัน <laughs> เอาบ่เป็นหยังทุกคนมาโอกาสนี้จังหวะนี้เราก็แล่นมาบ่ฮู้ว่าแนวใดนี่บ่กลับบ้านจังหวะนี้ยัดไปมัดนึงเปิด skill สามเข้าไปเรียบร้อยทุกคนถือว่าเปิด ulti บินเข้าไปทุบกันคาบ้านเลยทุกคนถือว่าเฮาก็ได้เลือดยศแรกไปหลังจากที่เกมที่แล้วเราได้เลือดรถแรงเฮาเนาะทุกคนเนาะเฮาก็ได้เลือดรถแรกเกมที่สอง <laughs> เอามาจังหวะนี้ทุกคนเนาะใส่กันไปมัดที่สองจังหวะนี้จะได้โอ้โหหวานเจี๊ยบทุกคนแม่งเกินนะแต่ว่าเราก็ออกมาพี่เกินเฮาก็บ่มีเอาสู่คนทูสิเอากันเลยจังหวะนี้ไผพลาดน้อยนึงก็คือเรียบร้อยเลยเพราะว่าบ่มีแก้แค้นบ่มีอ่าตัวลด damage นะสำหรับแก้แค้นคือมันจะช่วยในการลด damage ลดอ่าความเสียหายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สะท้อนกลับทุกคนอ่าถือว่าเราก็หนีไปทุกคนเนาะถือว่าใส่กันหอมปากหอมคอมาจังหวะนี้โอ้โหเราทุบมากับหวานเจี๊ยบเราทุบแล้วก็หวานเจี๊ยบเลยจังหวะนี้พี่เกอร์เขาเลยบอกโอ้โหบ่กล้าทุกคนเฮาก็บ่กล้าจังหวะนี้เลยสิบินมาโอ้โห บ่ฮู้ว่าแนวใดทุกคนแล้วก็เปลี่ยนใจทุกคนอุตส่าห์สิบินมาใส่คันบินมาใส่นี่เฮาก็โอกาสที่จะหลอดบ่มีเด้อทุกคนเพราะเราจะได้ทุบเฮาสองบาทเฮาสิทุบเราอยู่ได้มัดนึงประมาณนี้แหละเอาจังหวะนี้ฟิกเกอร์เขามาใส่เลยเนาะทุกคนเนาะโอ้โหแล้วก็ฟิกเกอร์ออกอีกจังหวะนี้ได้ โอ้โหเกินจังหวะนี้ skill นึงมาพอดีเลยทุกคนโอ้โหแม่งช่วยตลอดสำหรับมอนั่นทุกคนเอายัดเข้าไปอีกมัดนึงเรียบร้อยทุกคนเนาะตายคาบ้านคือเก่าตอนนี้ก็ได้สอง kill ไปแล้วทุกคนโอ้โหแม่งเกินนะนะอีกสาม kill เองทุกคนโอ้ <laughs> โอ้โหเกือบแตกทุกคน ตีคลิปไปตะกี้นี่ป้อมยิงเกือบแตกเลยโอ้บ่เป็นหยังทุกคนเนาะกลับบ้านมาเก็บสแต็กกันต่อทุกคนเอามาจังหวะนี้มาเจอกันแล้วจังหวะนี้เราใส่เฮาเลยบาทนึงโอ้โหเครื่องเลยจังหวะนี้โอ้โหเราถูกมาสองบาทจะได้แลนน้ำคืนที่เกิดกับโอ้โหกำลังมาจังหวะนี้ได้มาเดียวมาดักตัวนี้ก่อนมันสิมานี่บ่บ่มาทุกคนเอาเดี๋ยวเคลียร์คลิปบนก่อนถือว่าหอมปากหอมคอใส่กัน สองสาม บาทพอมันมันแน่จังหน่อยจังหวะนี้รักษาระยะห่างโอ้โหเรียบร้อยทุกคนเราใส่พี่เกิดและที่เฮาบางจังหวะนี้เขาไปมัดที่สองเรียบร้อยทุกคนมัดแรกไม่เป็นไรมัดต่อไปกระบาดนี้ <laughs> อ่ะหยอกหยอกทุกคนโอ้โหแม่งเกินไปเอามาจังหวะนี้แล้วก็เปิดอันตีบินมาแต่ทานเลยเนาะจังหวะนี้จะได้โอ้โหหายืนรอเลยมา เอาบอจังหวะนี้โอ้โหเราเปลี่ยนใจทุกคนซ้ายเกินไปแล้วเขาเปิดอันตีของมาเลยจังหวะนี้ตูไปบาทหนึ่งมัดที่สองลอยบอเรียบร้อยทุกคนมัดแรกไม่เป็นไรมาต่อไปหัวแตก <laughs> เกินไปเลยทุกคนเนาะโอ้โหบอกเลยว่าพอใส่พี่เกิดนี่ก็ดีคือกันทุกคนบอกว่าอ่ามันถูกแบบมันแห้งนะโดยที่บ่มีการลดความอ่าเสียหายหรือว่าลด damage ลงเออ มาจังหวะนี้เปิดอันตีบินเข้าไปเลยเอาในบาทเลยบอจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหเราก็อยู่ในบาทตู้ไปมัดหนึ่งขออีกมัดหนึ่งจังหวะนี้ทุบบอเรียบร้อยทุกคนแต่ว่าเฮาก็บ่รอดเนาะทุกคนเนาะถือว่าปิดสากอยู่ในหันทุกคน <laughs> เราก็ปิดสากเฮาย้อนว่าป้อมยิงนะถือว่าเฮาก็ได้หาคิวกันไปทุกคนแต่แล้วทุกคนเราก็บ่ยอมคือเก่าทุกคนถือว่าได้ก็มีอ่า ถือว่าได้มีเกมที่สามมาอีกทุกคน ย้อนว่า เราบ่ยอม <laughs> เราบ่ยอมรับว่าแพ้นะยังอยากมาอันนี้อีกเราว่าอ่าอย่าอยากเจอบ่ทามาสกับอ่าบาดังนี่ข้อยขาบาดังมาหลายแหละคนโหดๆโหดข้อยเก็บมาหลายแหละแต่ว่าบ่ให้ใส่แก้แค้น เอ้าก็ตามใจเราเนาะทุกคนเนาะเราบ่ให้ใส่แก้แค้นก็จัดกันไปเลยมาจังหวะนี้จะได้เอาเลยบอลเลเวลหนึ่งทุกคนเราก็สิมาเอาเลยบ่ฮู้เอาความมั่นใจมาแต่ไสมาสู่ทามาสจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้เกินก็ยังดีที่ว่าอ่าเราบ่ให้ใส่แก้แค้นแต่ว่าเราก็ยังให้ใส่เกราะอยู่แต่ว่าบางคนนี่ บ่ฮู้ว่าอยากชนะปานนั้นลีลอบ่หรือจั่งใดบางคนก็ว่าอ่ามาหลิ้นหนึ่งๆกับข้อยแหละบ่ให้อ่า ใส่แก้แค้นและบ่ให้ใส่เกราะนะส่วนหนึ่งๆกับสู้อ้าวแบบนี้ก็เอาชนะกันไปเลยแล้วแหละเนาะ <laughs> แม่งเกินอยากชนะก็ จนว่าอ่าบ่ให้เขาเขาใส่อิหยังจะดีบ่ให้ใส่ทางแก้จะดีก็คือ ให้ชนะไปเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะแบบนั้นน่ะบ่ต้องมาลิ้นดอกเออทางแก้ก็บ่ให้แก้มีแต่ว่าให้เขาได้เปรียบอย่างเดียวเลยเอามาจังหวะนี้เลเวลสี่แล้วทุกคนโอ้โหแล้วก็เลเวลสี่แล้วจังหวะนี้เฮาสิรอดหรือบ่กดการ์ตูนขึ้นเปิดอันตีขึ้นไปจังหวะนี้เราเปิดอันตีของเรามาทุบกระปั่นเอาละหันของเรา <laughs> แต่ว่าเฮาก็เก็บไปได้คือเก่าทุกคนเราตีเฮาบ่ลงเนาะทุกคนเนาะถือว่าเก็บไปสองคิวแล้วจังหวะนี้ โอ้แม่งเกินเราว่าอ่าคนเก่งๆเก่งๆตบมาหมดแล้วบ่เชื่อเจ้ามาเบิ่งก็ได้สำหรับอ่าทามาสนี่เพิ่นว่าทามาสนี่เขาบ่ติดบาดังดอกเพิ่นว่าโอ้ก็จัดไปหลังจากนั้นก็บ่วาบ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 ใส่ อ่านี่บ่ <laughs> นี่บ่เพิ่นว่าตบมาหลายคนแหละจังหวะนี้ อ่าเฮาก็เลยว่าส่ำนี้นี้ <laughs> ส่ำนี้นี่บ่ที่อ่าอยู่ในแชทก็หลายเนาะทุกคนเนาะที่เราว่าจะสิอัดคลิปบ่คันว่าลิ้นอ่าบาดังและเจ้าลิ้นตามมานี่ต้องอัดคลิปลงได้เออเพิ่นว่าเพิ่นเอาความมั่นใจเพิ่นมาว่าสิเก็บเฮาได้ย้อนว่าอ่าเฮาบ่มีแก้แค้นแล้วเพิ่นก็คือเพิ่นสิเปิดอัลติใส่เฮาแบบตายเลยนะสิประมาณนั้นเอามาจังหวะนี้เราก็มายืนแวบดีๆโอ้เอาจะได้จัดเลยบ่จังหวะนี้โอ้เจ้าประมาทเกินไปแล้วจังหวะนี้เปิดอัลติขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหเราเปิดอัลติของเราเฮาเปิดอัลติขึ้นมาที่ไผที่มันจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนเก็บไปสามคิวนะทุกคนเนาะแม่งเกินทุกคนโอ้ยเราบ่คิดได้บ่ว่ามันก็มีทางแก้คือกันสำหรับอันนี้ถึงเราสิบ่ให้ใส่อ่าแก้แค้นแต่ว่ามันก็มีวายุที่ว่าอ่าจะไปแก้ทางอันนี้ได้แก้ทางบาดังได้หรือว่าแช่แข็งเวลาอ่าอันนี้บาดังที่ว่าเปิดอัลติขึ้นปุ๊บเฮาก็กดแช่แข็งหรือว่ากดวายุนี่แล้วเมื่ออ่าหมดอัลติปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถใส่วาบวาบเรียบร้อยหลังจากนั้นเฮาก็เว้ากันหลายอยู่ในนี้เนาะทุกคนเนาะเย้ยเฮาแหน่เพราะว่าเราก็เออเย้ยเอาตัวที่ <laughs> เย้ยเราแหน่หรือว่าเย้ยเฮาแหน่เย้ยเราแหน่ว่าอ่าเราขี้โม้นะว่าเออตบมาหลายแหละจังหวะนี้ท่าก่อนใจเย็นๆอย่าฟ้าววาบโซ่อยู่หั่นเห็นว่าเหลือน้อยเดียวอย่าฟ้าวถ้าอัลติมาก่อนนี่จังหวะนี้อัลติมาแล้วเข้ามาเลยจังหวะนี้เปิดมาดีอัลติเจ้าหน้าจังหวะนี้เปิดกระตุ้นพร้อมอีกจังหวะนี้โอ้โหเราก็แล่นเข้าในป้อมแต่ว่าสิรอดหรือบ่จังหวะนี้ถึกแซงเข้ามาเรียบร้อยทุกคนโอ้โหขนาดยืนอยู่นอกบ่ฮู้ว่าเราตายได้แนวใดทุกคนขนาดเฮายืนอยู่นอกเราก็ยังตายนะสุดท้ายแล้วก็วาบสู่สุดท้ายแล้วแล้วก็ว่าอ่าบ่ไหวดอกอ้าวสุดท้ายแล้วก็ยอมรับว่าบ่ไหวนะทุกคนเนาะเอาเอามาจังหวะนี้เฮาก็เดี๋ยวพิมพ์เย้ยแล้วอีกว่าเออกากว่าตบมาหลายอีหยังวะเอา <laughs> อันแล้วว่าอ่าหากว่าตบมาหลายแหละฮ่าๆเฮาก็ว่าเอ้แต่ก็ไหวเลยแล้วว่าโอเคเดี๋ยวอีกคิวเดียวนะทุกคนเนาะอีกคิวเดียวเฮาก็ตบเราได้แหละเพราะว่ากติกาก็คือห้าคิวจบอะนะสิได้กันช่วงต้นเกมหรือเลทเกมอิหยังก็ตามห้าคิวก็คือจบเอามาจังหวะนี้เราก็บ่ออกมาทุกคนแต่ว่าเฮาก็ควงสกิลหนึ่งเข้าไปป่วนอยู่ในเนาะทุกคนเนาะเอาจะได้สิออกมาให้ขาหรือดีๆหรือสิให้อ่าป่วนอยู่นี่จังหวะนี้เราก็บ่ยอมหนีทุกคนยังมาวาบอันนี้อยู่ทุกคนโอ้ยถ้าเราหนีก็คือจบเลยนะแต่ว่านี่บ่ยอมหนีทุกคนอ่าจังหวะนี้เฮาเปิดอัลติขึ้นไปว่าสิเข้าไปเอาทุกคนแต่ว่าย่านสกิลของเราสตันในป้อมสิยิงเฮานะทุกคนก็เลยบ่กล้าเข้าไปจังหวะนี้เดี๋ยวมายืนแกงไม้ค้อนเข้าไป <laughs> แกงสกิลหนึ่งเข้าไปอ่ะปั่นปั่นเลือดจนสิหมดเลยทุกคนเนาะถึงสกิลหนึ่งเฮาเอาจังหวะนี้ดึงออกมาแล้วจังหวะนี้เปิดกระตุ้นเข้าไปเรียบร้อยทุกคนถือว่าเก็บไปได้ทุกคนจังหวะนี้เราสิยอมแพ้บ่สุดท้ายก็ยอมแพ้ไปนะทุกคนเนาะแต่ละเกมที่ผ่านมาบ่เห็นยอมแพ้ได้ห้าคิวเอาถือว่าเฮาก็ชนะไปบ่ฮู้ว่าสิยอมหรือบ่ก็ยังบ่ยอมได้อยู่ในแชทก็ว่าเออบาดหน้าอีกบ่โดนเพิ่นว่าสิกลับมาแก้มือใหม่โอ้เกินเบาคนรอเอ้ย <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสอง YouTube แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนพ้อกันในคลิปหน้า